สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันกับ 2 ปืนที่มีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกันหรือคล้ายคลึงกันนะครับ ผมคิดว่าผมใช้คำพูดนี้เนี่ยก็น่าจะได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ในด้านซ้ายมือเรานะครับนั่นก็คือไรเฟิล ZASTAVA M76 นะครับผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่านะแต่ผมจะใช้เสียงของ Siri เนี่ยควบคู่กันเลยก็แล้วกันนะครับ
Zastava M76.
ผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยหยิบมาใช้กันสักเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมแต่ผมต้องบอกเลยว่าโดยรวมของมันแล้วถือว่าดูดีมากเลยนะครับเพราะอัตราการลั่นของกระสุนปืนในนัดถัดไปเนี่ยถือว่าไวพอสมควรเลยนะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันไปเลยนะครับว่าการยิงต่อเนื่องเนี่ยทำออกมาได้ดีขนาดไหนนะครับในเรื่องของความแรงเนี่ยผมถือว่าพอใช้ได้เลยนะครับคือไม่ได้เบาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนั่นเองนะครับในส่วนทางด้านขวามือของเรานะครับนั่นก็คือ AK-74 กระบอกนี้อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันดีอยู่แล้วว่าในเรื่องของความแรงไม่เป็น2รองใครเลยนะครับอัตราการลั่นของกระสุนปืนก็ถือว่าไวมากแต่ข้อเสียของมันเลยเนี่ยก็คือ2อย่างนะครับนั่นก็คือการเกาะกลุ่มกันของกระสุนปืนแล้วก็แรงดีดของปืนที่สูงนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าหากท่านผู้ชมรู้วิธียิงเนี่ย2อย่างที่เป็นข้อเสียเนี่ยก็จะหายไปในทันทีเลยนั่นเองนะครับแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าผมให้ท่านผู้ชมเลือกระหว่าง2กระบอกนี้ท่านผู้ชมอยากจะเล่นกระบอกไหนมากกว่ากันครับคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้หน่อยก็แล้วกันนะเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะ
What the hell is even that?
Special point. Double kill. Multi-kill.
ท่านผู้ชมผมได้คิวมา3คิวได้ยังไงวะเฮ้ย
Special point.
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยท่านผู้ชมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับเนี่ยว่าระเบิดสูตรผมด่านนี้มันจะเอาเรื่องเหมือนกันครับ
Headshot. Double kill.
เมื่อกี้นี้เสียงเท้าเขาอยู่หลังผมเลยครับ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ผมตัดตรงระเบียงไปก่อนแล้ว1คนนะครับเพื่อน ไม่รู้ว่าศัตรูที่เหลือเนี่ยเขาจะอยู่ทางไหนครับ
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบ
ท่านผู้ชมว่าศัตรูเขาจะเดินต่อหรือเปล่าครับ
A few moments later.
ให้ตายเถอะผมเล็งรออยู่ตั้งนานนะครับเนี่ยกว่าเองจะเดินมา
Special point.
มาได้เลยสหายจะโผล่มุมซ้ายหรือมุมขวาครับ
Headshot.
เสียงเท้าข้างหน้าผมมีครับท่านผู้ชมเมื่อตะกี้นี้ เสียงเท้าข้างหน้าผมยังมีอยู่ด้วยนะครับ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
Special point. Special kill. Multi-kill. Special force.
เฮ้ยให้ตายเถอะการดันของผมมันได้ผลหรือยังไงวะเนี่ย
Special point. Double kill.
เฮ้ยเอ็งประมาทผมเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยฮือ
Double kill. Slash.
ให้ตายเถอะครับจ้องจะเอามีดมาฟันผมเฮ้ยกรรมตามสนองไปซะไอ้ทิศ เอายังไงดีครับท่านผู้ชมเราสามารถที่จะดันไวเลยได้หรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ยเขาจะเล่นไวอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันอันตรายเกินไป
Headshot. Double kill.
เออ นายตัดได้สวยมากเลยครับเพื่อน ศัตรูเขาเหลือแค่คนเดียวแล้วเท่านั้นครับ เออเฮ้ย คนชื่อหลงเขาตายหรือยังวะเนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้ไอทิศถ้าเองจะค้างนานขนาดนี้แล้วแล้วก็นะครับ
Special point.
ผมอยากที่จะนั่งวัด AK กับเขาต่อสักหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ
Special point. Grenade.
ระเบิดสูตรไม่เคยทำให้ผิดหวังครับในจังหวะนี้
Grenade.
ได้ระเบิดฟรีมาอีก1คนครับเมื่อกี้อยู่สั้น1คนด้วยนะครับน่า
Fire in the hole.
ซ่อนเศษใจที่เหลือใต้หมอน
Special point.
นายไม่รีบผมก็ไม่รีบนะครับเวลามันเหลือเฟือท่านผู้ชม
1 minute later.
Pop corners.
Special point. Double kill. Multi-kill.
ศัตรูเขาจะเอาเราให้ได้ว่ะเฮ้ยท่านผู้ชม
1 minute 37 seconds later.
Grenade.
遅え。
Double kill. Multi-kill.
ภารกิจล้มเหลว
Headshot.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ